ครับก็เป็นเกียรติยิ่งสำหรับมูลนิธิตะวันฉายนะครับมูลนิธิตะวันฉายเนี่ยเป็นมูลนิธิที่ดูแลคนไข้ปากแหว่งเพดานโหว่นะครับแล้วก็ความพิการนี้เป็นปัญหาของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราดูแลมาต่อต่อต่อเนื่อง สามสิบแปด ปีนะครับโดยมิติการดูแลเนี่ยเราดูแลแบบครอบคลุมนะมีหลายมิติทั้งสุขภาพแล้วก็วิถีชีวิตหลายๆเรื่องนะครับ มูลนิธิตะวันฉายได้ทำได้ประชุมทำลงนามความร่วมมือร่วมกับมูลนิธิ เป็นสมาคม วิถีชีวิต และก็การดูแลสุขภาพไทยนะครับท่านร้อยเอกยงยุทธมยลาภนะครับเป็นเป็นนายกสมาคมนะครับแล้วก็มีองค์กรที่เกี่ยว ทำความร่วมมือกันเนี่ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ องค์กรนะครับครั้งนี้เราก็มาลงนามเป็นทางการนะครับแล้วก็ได้คุยเรื่องการดำเนินงานด้วยกันก็เป็นเกียรติยิ่งนะครับวันนี้ก็ก็ได้มีท่านท่านจักริดนะครับประธานหอการค้าขอนแก่นนะครับท่านศาสตราจารย์จินตนาพรนะครับท่านเป็น สำนักของการพัฒนาสุขภาพของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแล้วก็มีมีท่านรองศาสตราจารย์โทรทิพย์นะครับท่านเป็น รักษาการของศูนย์การพัฒนาสุขภาพของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้คุยกัน ในการที่จะทำความร่วมมือนี้ให้ให้มีประโยชน์มากขึ้นนะครับในในทั้งเกี่ยวข้องกับทางจังหวัดขอนแก่นเองภาคตะวันออกเฉียงของประเทศไทยนะครับมิติของความร่วมมือตรงนี้ก็เป็นความเชี่ยวชาญของมูลนิธิตะวันฉายเรื่อง Comprehensive Care คือการดูแลแบบสุขภาพแบบ บูรณาการที่ครอบคลุมนะครับหลายๆด้านเราเอาโมเดลของ ดับเบิลยู เอช โอ ก่อนนำมาโลกได้มาทำแล้วก็เรามอง เอส ดี จี Goal คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติเข้ามาเป็นทิศทางการพัฒนามูลนิธิของตะวันฉายนะครับขณะเดียวกันของ Lifestyle Medicine หรือ สมาคมของเวชศาสตร์วิถีชีวิตไทยนะครับของคุณหมอยงยุทธเนี่ยมีหกเสาหลักด้วยกัน หกเสาหลักในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับอันนี้ก็มีเรื่องเรื่องโภชนาการเรื่องเอ่อ การนอนหลับการออกกำลังกายการ ลดอะไรสิ่งที่ความเสี่ยงความเครียดแล้วก็ปฏิกิริยาเชิงบวกแล้วก็กำลังจะเพิ่มของเอ่อเรื่องการฝึกสมาธิ เพราะหลายอย่างเนี่ยจะมา รวมกันเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดูแลสุขภาพขณะเดียวกันนะคุณจักริดที่เป็น ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นได้มาพูดถึงทิศทางของการพัฒนาเมืองขอนแก่นเป็น Wellness City เป็น Wellness Economy Wellness Tourism แล้วก็มีโมเดลของ Happiness Model ของจังหวัดขอนแก่นสี่ด้าน หลายๆอย่างนี้ก็จะมารวมกันนะครับเพื่อจะมอง มองการประชุมวันนี้เราได้หัวข้อที่อยากจะพัฒนาก็คือได้มองเห็นเป้าหมายร่วมกันที่เราจะพัฒนาการดูแลสุขภาพรวมถึงการพัฒนาประชาชนแล้วก็ทิศทางในร่วมกันหลายๆด้านในการพัฒนาแล้วก็ในฐานะที่มูลนิธิตะวันฉายเนี่ยเราเป็นแพทย์แล้วก็การดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเราได้ทำมาต่อเนื่องแล้วก็การดูแลสุขภาพต่อไปในอนาคตจะจะเปลี่ยนจากการดูแลแบบที่ รักษาโรคเป็นการป้องกันดูแลสุขภาพแล้วก็เป็น wellness ว่าตรงนี้ก็มูลนิธิตะวันฉายต้องขอบคุณในทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมกันในพัฒนาขอนแก่น เนี่ยก็มี issue ที่เรากำลังมองดูว่าประเด็นสำคัญที่เราพัฒนาร่วมกันนะมีมีท่านอาจารย์เจียพรมาท่านเชี่ยวชาญเรื่อง functional food functional food คืออาหารสุขภาพเพราะอาหารทางอีสานที่เรากินเนี่ยเรารู้ว่าอร่อยเรามีสมุนไพรมีอะไรพวกนี้รสชาติดีมากแต่ตอนนี้เราต้องการว่ากินยังไงให้ดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นเรื่องของ functional food ก็จะเป็น issue หนึ่งที่เป็นเราได้คุยกันวันนี้นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องไลฟ์สไตล์คือวิถีชีวิตอะวิถีชีวิตทั้งหมดก็คือนอกจากอาหารที่ดีแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยเพื่อทำให้เราลดความเครียดเข้ามาแล้วก็กำจัด สิ่งต่างๆในร่างกายฟื้นฟูสภาพการออกกำลังกายการทำ meditation เนี่ยหลายๆเรื่องเข้ามาเนี่ยก็คือไลฟ์สไตล์ของความเป็นอยู่ที่ทำให้เรามีชีวิต แล้วก็เราก็คุยถึงว่าทิศทางการพัฒนาเมืองขอนแก่นร่วมกับท่านประธานหอการค้าเนี่ยโดยเฉพาะเป็น wellness city หรือเป็น well-being ของตาม ของสหประชาชาติหรือของ ยู เอ็น ที่กำลังทำเนี่ยพัฒนากันเพราะฉะนั้นในจุดวันนี้ที่เรานั่งคุยกันก็คือเป็นจุดองค์กรในในองค์กรที่มีความร่วมมือกันแล้วก็ได้คิดเห็นร่วมกันว่าเราจะเริ่มผนึกกำลังกันเขาเรียกว่าถ้าเป็น เอส ดี จี สิบเจ็ด ของ ของ Goal ของของที่การยั่งยืนนี่ก็คือ Partnership for Goal คือเราต้องทำความร่วมมือแล้วก็มีทางร่วมกันนะครับมูลนิธิตะวันฉายมีแนวทางที่เราจะทำโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐา เจ็ดสิบสอง พรรษา ซึ่งจะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นโอกาสอันดีที่เราอาจจะทำโครงการของมูลนิธิด้วยร่วมกันกับ สมาคม เวชศาสตร์วิถีชีวิตไทยแล้วก็หอการค้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับมูลนิธิตะวันฉายดีใจแล้วก็ด้วยความภูมิใจมูลนิธิที่ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นประโยชน์กับทั้งคนไทยทั้งคนไทยคนไข้ของมูลนิธิแล้วก็ประชาชนทั่วไปทั้งภาคอีสานแล้วก็ประเทศไทยนะครับครับยินดีได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
สมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทยที่ผมเป็นนายกสมาคมอยู่นะครับเราได้มีการลงนามในบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือทางด้าน วิชาการนะครับทางด้านการเผยแพร่ความรู้ร่วมกับทางสมาคมตะวันฉายซึ่งวันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกันที่จังหวัดขอนแก่นเลยนะครับได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านอาจารย์บวรศิลป์และคณะนะครับก็ได้ ได้มีการแชร์ ความรู้กันมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารโดยเฉพาะ functional food นะครับแล้วก็ได้ทราบเกี่ยวกับภาระงานของทาง หอการค้าด้วยนะครับ ซึ่งเราก็มองเห็นว่าเรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิตซึ่งประกอบด้วยหกเสาหลักเนี่ยก็จะเกี่ยวพันกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนเราที่จะเอื้อสู่การมีสุขภาพที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของอาหารที่มาจากธรรมชาติอาหารที่มาจากพืชเป็นหลักนะครับรวมถึงเรื่องของการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่องการนอนหลับยังมี คุณภาพที่ดีนะครับการบริหารจัดการความเครียดการหยุดสูบบุหรี่แล้วก็เลี่ยงสารเสพติดต่างๆนะครับรวมถึงเสาหลักที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการมีจิตวิทยาเชิงบวกมอง สิ่งต่างๆว่ามีความเป็นบวกถึงแม้ว่าเราจะมีความทุกข์ยากความลำบากแต่ก็จะมีสิ่งบวกๆอยู่ในนั้นอยู่ซึ่งถ้าเผื่อเราได้ ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ก็จะทำให้เรามีความสุขในการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติหน้าที่รวมถึงการมีความเชื่อมโยงทางสังคมมี social connectedness มีเพื่อนมีกัลยาณมิตรครับทั้งหกเสาหลักเนี่ย เป็นพฤติกรรมชีวิตที่เหมาะสมถ้าเผื่อเราสามารถดำเนินได้อย่างต่อเนื่องอย่างยั่งยืนก็จะเป็นเรื่องที่ดีแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องมีองค์ประกอบอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของการมีสติการมี mindfulness นะครับในการจะช่วยทำให้การมีพฤติกรรมชีวิตที่ดีหรือว่าเปลี่ยนจากพฤติกรรมที่ไม่ดีเป็นพฤติกรรมที่ดีนั้นมีความยั่งยืนแล้วก็ต่อเนื่อง ไม่ให้เราขาดสติแล้วก็กลับไปทำอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนั้นนี่ก็คือแนวทางที่เราพูดคุยกันว่าเราจะส่งเสริมให้เกิด บรรยากาศลักษณะอย่างนี้ได้อย่างไรในสังคมไทยซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อสมาคมตะวันฉายซึ่งดูแลน้องๆเยาวชนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเรื่องของความพิการซึ่งน้องๆเหล่านี้ก็จะได้มีโอกาสในการที่จะได้มีบทบาทในสังคมในการเข้ามา ช่วยสนับสนุนงานของทางมูลนิธิและทางสมาคมด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยก็จะมี เครื่องมือต่างๆที่สำคัญเช่น Music Therapy การบำบัดโดยการใช้เพลงนะครับหรือว่า Art Therapy การบำบัดโดยการใช้ศิลปะ Drama Therapy ซึ่งเป็นการบำบัดโดยการใช้การแสดงรวมถึงเรื่องของ Forest Bathing นั่นก็คือการบำบัดโดยการเข้าไปสัมผัสธรรมชาติไปอยู่กับต้นไม้นะครับซึ่งก็จะเป็นบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและรวมไปถึงเรื่องการใช้ Pet Therapy หรือว่าการบำบัดโดยการใช้สัตว์เลี้ยงนี้เป็นต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเครื่องมือซึ่งคิดว่าน้องๆหลายคนเนี่ยจะสามารถมีบทบาทเข้ามาสนับสนุนได้นะครับแล้วก็จะทำให้เขาได้ มีความเชื่อมโยงกับสังคมมีกัลยาณมิตรร่วมกันที่จะช่วยเกื้อกูลกันในสังคมต่อๆไปครับนั่นก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายองค์กรหลายหน่วยงานแล้วก็รวมถึง สมาชิกของของมูลนิธิด้วยครับ
หอการค้ามีสมาชิก ค่อนข้างเยอะนะครับหลายหลายพันคน แล้วก็มีเครือข่ายองค์กรเศรษฐกิจ แปดองค์กรเศรษฐกิจของของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มีมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีแบงก์ชาติ มีสภาอุตสาหกรรม มีสมาคมท่องเที่ยวและไมซ์ สมาคมศิษย์เก่า เอ็ม บี เอ นะฮะแล้วก็มีคณะเศรษฐศาสตร์ คณะ บัญชี คณะบัญชี แล้วก็มี ฝ่าย เอส เอ็ม อี นะครับ ซึ่งองค์กรเหล่านี้มีสมาชิกเยอะมาก แล้วก็เป็นองค์กรที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นการกระจายข่าวไปยังองค์กรต่างๆ ก็น่าจะ ช่วยสนับสนุนกิจกรรมของเราได้ครับ